ชมพูแดง ดูสิ
ลองสิลองสิ
หยิบสีอะไรก็พูดด้วยหยิบขึ้นมาสีอะไรคะ
โอ้
โอ้ย
มีสีอะไรมั่ง
พี่ก้าสีอะไร
สีอะไรบอกกล้องก่อน
นน
พี่ก้าสีอะไร
สีดำ
โอเค น้องตะโกสีอะไรให้พ่อดูให้พ่อ
สีดำ
สีดำเหมือนกันโอเค พี่ก้าสีอะไรหยิบสีอะไรขึ้นมาบอกพ่อด้วย
สีอะไรมีสีอะไรมั่ง
สีดำยังเจ้าแล้วยังเจ้าแล้ว
โอ้
น้องเจอสีอะไรคะ
ดำ
โห
ดำ
โอเคค่ะ
ให้พ่ออ้ำมั่งสิ
สีอะไรให้พ่อสี
ให้พ่ออ้ำมั่ง อืม ถ้าโกรธได้สีอะไร
น้ำเงิน
รายการสีอะไร
แล้วก็ สีเขียว
พูดดังๆ
สีเขียว
ทีละหนึ่งทีละหนึ่งหมดปากแล้วค่อยเอาใหม่ค่ะ โอ้น้องสีอะไร
น้องเดียวนอน
สีน้ำเงินอีกแล้ว
อ่ะ อะไรติดๆน่ะ
ติดกัน โอ้สีน้ำเงินติดกัน โอ้โหคำใหญ่เลย เยี่ยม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 
อ่ะ
พี่ก้าหยิบสีอะไรมาบอกด้วยดูสิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
สีอะไรครับ
เขา
บอกพ่อบอกพ่อสีอะไรหยิบอะไรมา
โอเคพอแล้ว ปิดแล้วพรุ่งนี้ให้กินใหม่
เขียว
พ่อครับ
น้องครับ
แกะลูกอม
ไอ้ลูกอม
ให้ลูกกิน
ให้เรากินในจ้าจะกบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับให้เรากิน
ขอบคุณทำยังไง
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ โอ้ยจะมา เขาแห้ง
เขียวก้าสีอะไร
อะไรอ่ะ
เอา bye bye กล้องก่อนพ่อจะปิดกล้องละ
จุ๊บด้วย
ทาโก้ ทาโก้
ไม่ใช่จุ๊บกันจุ๊บจุ๊บกล้อง
ทาโก้ นี่ทางพ่อนี่ bye bye กล้อง
จุ๊บพ่อ
แล้วทาโก้ bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบาย